ประกอบอาชีพทำนา สมรสกับนายสิงห์ระยับศรีมีบุตรสามคน เก้า นางสุนี ประกอบอาชีพทำนา สมรสกับนายเงินระยับศรีมีบุตรสามคน สิบ นางละอรัตน์สว่างภพ อาชีพทำนา สมรสกับนายชีพสุวัฒน์ระยับศรีมีบุตรสองคน สิบเอ็ด นางทองใสสว่างภพ อาชีพรับจ้างอยู่กรุงเทพมหานคร สมรสกับนายวันชัยชุนดำมีบุตรสองคน สิบสอง นายทองสาสว่างภพ ตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบแปด บ้านทางโค้ง สมรสกับนางพุทธหนอม มีบุตรสามคน ชีวิตครอบครัว ย้อนหลังไปเมื่อหลังจากปีหกสาม คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงมาโดยตลอด เพราะคุณแม่เป็นคนที่มีความขยันอดทน ช่วงแม่แข็งแรง แม่เดินไปไหนมาไหนได้สะดวก บางครั้ง แม่ไปเล่นบ้านลูกสาวคนล้อมของลูกๆหลานๆมาหลายปี สามีก็คือคุณพ่อพรมสว่างภพได้จากคุณแม่ไป ความเหงาเป็นธรรมดา แม่ขาดคู่ชีวิตไปหลายปี แต่แม่ยังมีลูกๆให้กำลังใจอยู่เคียงข้าง ถึงลูกหลานจะดูแล แต่ความคิดระลึกถึงคู่ชีวิตแม่ก็ยังมีอยู่ จวบจน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อราวเดือนธันวาคม คุณแม่มีอาการเจ็บป่วย ต่อมาลูกๆได้นำคุณแม่ส่งโรงพยาบาลอุทุมพรพิสัย อาการของคุณแม่ทรงตัวมาเรื่อยๆ จวบจนวันที่สี่เดือนกรกฎาคม คุณแม่มีอาการอ่อนแรง หายใจช้าลง ท่ามกลาง ร่างของแม่มีลูกๆ เฝ้าใกล้ชิด ห้อมล้อมดูแลใจเป็นครั้งสุดท้าย จวบจนเวลาหนึ่งทุ่มเศษ คุณแม่สุดผู้เป็นร่มโพใบใหญ่ร่มไทรใบหนาให้ลูกๆหลาน ได้อาศัยใบบุญ ได้อาศัยความอบอุ่น ได้จากไปด้วยความสงบ สร้างความเศร้าโศกเสียใจ ให้กับลูกหลานอย่างสุดซึ้ง ด้วยสิริอายุแปดสิบหกปีเศษ วันที่สี่กรกฎาคมพาใจเศร้า แม่ของเรามารับดับหนีหาย เมื่อครั้งก่อนแม่เคยอยู่เคียงกาย วันนี้หายร่างแม่แลเห็นตัว มาวันนี้แม่ไปรับไม่กลับแล้ว เป็นหน่อแนวก่อเกิดลูกทั้งหลาย มีบุตรหญิงพร้อมด้วยกับบุตรชาย ที่ท่านถ่ายเลือดเนื้อเชื้อไขมา แม่จากไปใจเศร้าเหงาจับจิต ลูกไม่คิดว่าแม่จะรับหาย อยากให้แม่เป็นกำลังใจอีกมากมาย ผลสุดท้ายแม่จากพรากทุกคน บ้านของเรามีแม่แลอบอุ่น เป็นต้นทุนหนุนใจให้ลูกหา สร้างรอยยิ้มให้ลูกตลอดมา บัดนี้หนาพาเศร้าเหงาในสวง ต่อไปนี้ไม่มีแล้วแม่สุด มาสะดุดที่ใจความเศร้าหมอง มีความสุขไม่กี่วันยังเรืองรอง สุดเศร้าหมอง ห่างลูกหลานเพียงชั่วคืน ต่อไปนี้ไม่มีแม่สุดแล้ว นั่งเป็นแนวร่วมเรียงเคียงลูกหลาน ต่อไปนี้ไม่มียายมาไหว้วาน ใช้ลูกหลานตักน้ำป้อนข้าวปลา โอ้ร่มโพใบใหญ่ที่ร่มรื่น เคยยืนหยัดตระหง่านสร้างสาขา แผ่กิ่งใบใต้ ให้ร่มเงาเบาอุรา บัดนี้มาล้มคืนสุดฝืนทน แม่เคยอยู่เป็นผู้คิดมิตรในบ้าน แม่เคยต้านผองภัยทุกแห่งหน แม่เคยทุกข์เพื่อความสุขของลูกตน แม่ต้องทนฝืนยิ้มปริ่มน้ำตา จึงเปรียบแม่เป็นพระพรหมของลูกๆแม่ฝังปลูกคุณธรรมอันล้ำค่า ใจประเสริฐใสเด่นเช่นเทวา สอนลูกยาตั้งแต่ต้นจนสิ้นใจ ขอกอดแม่เอาไว้ในโอกาส แม้ไม่อาจรับรู้ลูกอยู่ใกล้ คิดลำลึกถึงแม่มาคราใด น้ำตาไหลร่วงรินแทบสิ้นใจ หากคุณแม่เหนื่อยนักหยุดพักเถิด สุขบังเกิดให้กรรมนี้กรรมดีได้เกื้อหนุน หลับเถิดหนาแม่สุดด้วยผลบุญ เป็นต้นทุนหนุนนำฉ่ำชื่นใจ โอละเห เหให้ แม่สุดนอนหลับ แม่ลาลับมีสุขทุกชาติหนา ขอให้แม่สุขสดับ กับเทวา บุญนำพาสู่สวรรค์วิมานแมน ลูกๆหันหน้าทางแม่ทาง ฌาปนสถาน แล้วพนมมือขึ้นครับ ขอกุศลผลบุญทักษิณานุปาทาน ตลอดจนคุณ คุณงามความดีที่ลูกๆและคุณแม่หลานๆตลอดลูกๆหลานๆได้ร่วมกันบำเพ็ญมา ขอจงมาเป็นพลวัตปัจจัยอันใสสะอาด นำดวงวิญญาณของคุณแม่สู่สัมปายภพด้วยเทอญ โอกาสกุลเรียนเชิญด้วยความเคารพครับมีมีร่มอีกไหมมีร่มอีกสักอันไหม <laughs> เอา เอาท่าน ท่านผอ เอาไม่ต้องไม่ต้องกลัวฝนหรอกอ่า กราบนิมนต์พระครูประภัสจันทวัฒน์ เจ้าคณะตำบลสมอโพสีเขตหนึ่ง เป็นองค์พิจารณาพระไตรบังสุกุลกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับผม วันนี้ผมจะจำไว้เลยว่า
ฝนตกลงแรงมากๆเลย
วันที่ฝนตก แรงที่สุดคือวันที่วันที่ทำ ทำพิธีฌาปนกิจศพของคุณแม่สุดผมได้ข้าวเพราะวันนี้แหละ <laughs> พี่น้องได้ข้าวเพราะวันนี้ตกลงมาเลยนะครับนะเออ
ท่ามกลางสายฝนของเจ้าภาพนะคะในงานศพของคุณยายสุดสว่างภพค่ะ
จะจำได้จะจำได้ บวชหน้าไฟครับเดินต่อพระคุณเจ้าเลยบวชหน้าไฟบวชหน้าไฟเอาเณรน้อยไปด้วยเออโอ้เณรน้อยนี่สุดยอดเลยสมรักคุณย่าคุณยายทวดจริงๆ คุณย่าทวด รักคุณย่าทวดจริงๆเณรน้อยเนี่ยฮะ เออเห็นคลิปตอนที่ จูงคุณยายทวดเนี่ยน่ารักมากเลยนะเกิดมาไม่เสียชาติเกิดฮะได้ทำคุณงามความดีเออ เอาต่อไปก็เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติครับเอา เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติครับเอา เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนให้ให้ทางโน้นลงมาก่อนจะจะไม่ได้แน่นถนัดกันเออ เอาเรียนเชิญครับเรียนเชิญอ่ะเปียกฝนหน่อยไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรขอขอเป็นอันว่า ปีนี้ได้ผลเพราะงานศพคุณแม่สุดนี่แหละนะ พระครูพระครูมาเนี่ยเป็นโชคดีแล้วพระครูประภัสจันทวัฒน์เนี่ยเอาเอองานไหนพระครูประภัสไปเนี่ยฝนตกแน่นอนนะเออ เพราะท่านอยู่ใน เออ
ห่างๆกันหนึ่งเมตร
เออ
เออค่อยๆขึ้นไปห่างกันหนึ่งเมตร
ท่าน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเรียกฝนมาให้เออญาติโยมมีข้าวมีปลากินท่านก็อุ่นใจแล้วเออพระครูประภัสจันทวัฒน์เนี่ย ยังอยู่อีกได้ร้อยเจ็ดสิบปีหน่อยพระครูประภัสเนี่ยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่นเออ นี่หน้าทำท่านใบหน้าท่านอิ่มเอิบด้วยธรรมะเออมีแต่ให้มีแต่ให้เออ ท่านมีแต่ให้ อ้าว เอาเชิญครับเชิญเชิญพี่น้องของเราไปวางดอกไม้จันทร์ วางดอกไม้จันทร์วางดอกไม้จันทร์ ไอ้ของชำร่วยของชำร่วยเออมีไหมของชำร่วยมีไหม เออแจกเลยให้ของชำร่วยนี่เออ